สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนวันนี้ก็มาเจอกับ First and First TV นะคะ วันนี้น้องเฟิร์สจะมาสอนร้อยกำไลนะคะ ก็คือนี่เลยค่ะกำไลที่น้องเฟิร์สเคยทำไว้ ของที่ต้องเตรียมสิคะไม่ได้จะทำอย่างอื่นก็คือ
เออ
กรรไกร เชือก แล้วก็ลูกปัดแค่นี้เองนะคะ ง่ายไหมคะเนี่ยเดี๋ยวเราเฟิร์สจะสอนเลยนะคะ อันดับแรกเราต้องตัดเชือกตามข้อมือทุกๆคนนั่นเอง และน้องเฟิร์สทำอันนี้เสร็จน้องเฟิร์สจะให้ใครรู้ไหมคะ ก็คือให้อาโกเลยนะคะ
ให้ใครโก
แขนโกยาวขั้นดีได้ยังคะ
อ่ะลองวัดสิ
ได้เลยค่ะ
ได้เลยนะโอเค
นี่นะคะน้องเฟิร์สจะทำให้อาโกนะคะคนอื่นเราต้องมัดปุ่มตรงนี้ก่อนนะคะ ให้แน่นๆนะคะ ไม่ให้หลุด แล้วพอทำเสร็จปุ๊บเราก็ต้องยิงกาวนะคะ แต่ปืนยิงกาวจะ ตอนนี้เราก็จะกำลังเก็บอยู่เดี๋ยวเราต้องเอาออกมาก่อนนะคะ เองแล้วก็มัดแค่ นี้นะคะ มัดเสร็จปุ๊บแล้วก็มาแต่งลูกปัดเลยนะคะ ว่าเราจะเอาลูกปัดแบบไหนนี่ค่ะลูกปัดของเรา มัดเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวน้องเฟิร์สจะเรียงแบบให้สวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวดูตอนเรียงเสร็จแล้วนะคะ ไปดูกัน ว่าน้องเฟิร์สจะเรียงสวยไหม Go นี่นะคะ ที่ทำเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ต้องกลัวเลยนะคะ พอเราร้อยไปปุ๊บแล้วมันยังเหลือเส้นอยู่เรายังต่อไม่พอไม่ต้องแกะออกเราร้อยใหม่นะคะ ก็คือเราก็ใส่เพิ่มได้เลยนะคะ ค่ะก็จะเป็นง่ายๆอย่างนี้เลย อู้สวยจัง
อืม
ถ้าเกิดที่น้องเฟิร์สเรียนมันไม่พอแต่น้องเฟิร์สว่ามันจะพอ จะไปดูตอนเสร็จนะคะว่าตอนเสร็จจะสวยไหมและอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะว่าสวยหรือไม่สวยใครบอกแม่ว่าไม่สวยก็ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะเพราะว่าน้องเฟิร์สเสียใจมาก ตอนนี้น้องเฟิร์สว่าไม่สวยแล้วค่ะเนี่ย มันเป็นพวงกุญแจอะไรก็ไม่รู้เลยนะ
สวย
เพื่อนๆทุกคนที่เพื่อนๆคิดว่าอันนี้ข้างในไหนสวยกว่ากันน้องเฟิร์สว่าอันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้อ่ะ จะเป็นแบบว่าอันนี้จะเป็นชุดเดียวกันเลยอ่ะน้องเฟิร์สเห็นนะเพราะว่าอันนี้เป็นชุดเดียวกันเลยดูสิคะมีแต่ A B C ไม่รวมอะไรอย่างอื่นเลยชุดด้วยนะคะเนี่ยแต่ชุดนี้มันจะมีชุดอยู่นะแต่มันหายไปแล้วเพราะว่าน้องเฟิร์สให้คนอื่นไปนะคะ อ๋ออันนี้ไงอ่ะ ค่ะชุดของอันนี้ส่วนที่เหลือน้องเฟิร์สหาไม่เจอแล้วว่าอันไหนเป็นชุดของอะไรแต่ที่จริงมันมีชุดของมันนะคะ วิธีการร้อยเนี่ยเราต้องใช้สมาธิมากไม่งั้นเราจะร้อยไม่ตรงนะคะแล้วตอนผูกเชือกต้องผูกแน่นๆนะคะ แล้วเราก็ห้าม เอาสร้อยอะไรที่รูใหญ่ๆไปตรงปลายตรงนี้นะคะมันเราร้อยอย่างนี้เรามันก็จะหลุดพุ่ง ลงข้างล่างแล้วมันก็จะเละเทะบาดนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูตอนร้อยเสร็จนะคะ ไปดูเลย ตอนนี้นะคะน้องเฟิร์สก็เสร็จแล้วนะคะ ใครอยากได้เลยชอบก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะคะเดี๋ยวน้องเฟิร์สก็จะผูกติดกันเลยน้องเฟิร์สใส่ได้พอดีเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเฟิร์สต้องไปยิงกาวก่อนนะคะเดี๋ยวน้องเฟิร์สจะให้ดูนะคะว่าที่ปืนยิงกาวของน้องเฟิร์สเป็นสีอะไรแล้วน้องเฟิร์สจะมีคำถามค่ะแล้วน้องเฟิร์สจะให้ดูแล้วเพื่อนๆต้อง ดูที่ยิงกาวดีๆนะคะ ว่าเป็นสีอะไรแต่ตอนนี้น้องเฟิร์สผูกไม่ได้ต้องให้คนที่ถ่ายกล้องมาช่วยนะคะใช่แล้วค่ะเราต้องตัดแล้วมัดให้แน่นๆก่อนนะคะ
เดี๋ยวเรารอให้มันร้อนก่อน
แล้วตอนยิง เราต้องรอที่ยิงกาว
ต้องให้ผู้ใหญ่ช่วยนะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เด็กๆไม่ได้นะ
แล้วเราต้องรอให้
มันร้อน
ที่ยิงกาวร้อนก่อนนะคะแล้วถึงจะ
ใช่
ยิงแล้วมันจะติดแน่น ตอนนี้นะคะเราก็กำลังยิงอยู่นะคะตอนนี้อาโกใส่เข้าไปแล้วค่ะดูใกล้ๆไหม ระวังนะคะเพราะว่ามันร้อน อันนี้น้องเฟิร์สไม่ได้อยู่ใกล้จริงๆนะคะน้องเฟิร์สใช้ซูมเอา
เดี๋ยวรอสักครู่
ค่ะรอสักครู่ ตอนนี้นะคะก็ได้เวลาคำถามของน้องเฟิร์สแล้วนะคะก็คือ ข้อที่1นะ ตอนเรายิงกาวเราต้องให้ใครช่วยคะ ค่ะตอนที่1ก็คือให้เพื่อนมาช่วยหรือผู้ใหญ่ ที่เรารู้จักมาช่วยนะคะแล้วข้อคำถามที่2นะคะก็คือ น้องเฟิร์สใช้ปืนยิงกาวสีอะไรนะคะสีน้ำเงินหรือสีม่วงหรือสีแดงนะคะให้เพื่อนๆคอมเมนต์มานะคะ แล้วข้อที่3เองนั่นเลยนะคะ น้องเฟิร์สร้อยกำไลให้ ใครคะข้อที่1ก็คือให้ คนที่ถ่ายกล้องให้เรา หรือว่าให้พ่อแม่หรือว่าให้เพื่อนที่โรงเรียนเราถ้าเพื่อนๆรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มา ให้ด้วยนะคะเดี๋ยวน้องเฟิร์สจะไป ต้อง ไปใส่กำไลให้น้องเพื่อนๆดูนะคะว่าพอดีกับมือน้องเฟิร์สไหมคะ เดี๋ยวตอนนี้น้องเฟิร์สต้องรอให้กาวมันแห้งก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะกำไลเราก็แห้งแล้วนะคะเดี๋ยวน้องเฟิร์สก็ได้เวลามาลองใส่เลยนะคะโอ้
อ้าวไหนบอกจะให้คนถือกล้องไม่ใช่เหรอ
พอดีเลยค่ะ จะลองใส่ก่อนนะคะโอ้ พอดีเลยนะคะคนถือกล้องเขาก็จะเอาไปขายให้คนอื่นต่อหรือว่าจะเอาไปให้เพื่อน ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ถูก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 ผิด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 